มณัฐการบุญสอนก็จะหาข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะมาพูดคุยให้กับนักลงทุนได้ติดตามกันนะสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมีบริษัทนะคะซึ่งต้องถือได้ว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเทรนด์ของทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลอะไรต่างๆ ตรงนี้แหละ แล้วก็เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ บริษัท Comanche นะคะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะ ได้ยินได้ฟังในรายละเอียดของบริษัทไปนะคะว่าเป็นบริษัทซอฟต์แวร์นะคะ กับคุณสมบูรณ์นะคะสุขีวิริยะประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะบริษัท Comanche นะคะ International จำกัดหรือว่าชื่อที่ใช้เทรดสัญลักษณ์ในตลาดหุ้นก็คือ COMAN นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะชื่อโคแมน
ครับ
เป็น
จริงๆชื่อโคเมนชี่แต่ว่ารหัสที่เข้าตลาดนี่คือชื่อโคแมนครับผม
ค่ะ
นะครับ
จะให้เรียกชื่อจริงหรือชื่อเล่นคะ
ได้ทั้งคู่เลยฮะครับผม
ชื่อที่จดทะเบียนคือ โคแมนชี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ใช่ครับผม
โคแมนเอ๊ะอ่ะเล่าเลยนะคะคุณสมบูรณ์คะว่าเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจทางด้านไหนอย่างไรคะ
ครับ ครับเราทำซอฟต์แวร์ผู้ผลิตพัฒนาแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาคือผลิตนะครับผม
ค่ะ
ผลิตแล้วก็ จัดจำหน่าย นะฮะแล้วก็ติดตั้ง
ค่ะ
แล้วดูแลรักษาให้กับโรงแรมหรือศูนย์อพาร์ตเมนต์นะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่ประมาณสัก650แห่ง นะฮะ18ประเทศนะครับผม
ค่ะ
มีทั้งประเทศไทยแล้วก็อีก17ประเทศในเอเชียส่วนมากครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ18ประเทศเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้
<laughs>
เป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับอะไรคะ
เรื่องการโรงแรมอย่างเดียวเลยฮะเป็นเรื่องจริงๆแล้วถ้าเรียกใหม่คือ
อืม
Hotel Management System แล้วกัน
Hotel Management
Management System มันเป็นระบบที่ใช้ในการบริหารงานโรงแรมครบวงจร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับถ้าเรียกกันคร่าวๆก็คือระบบโรงแรมเนี่ยมันจะมีวงจรเยอะมากนะฮะเรียกโมดูลแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ front office
อ่า
คือ reservation check in check out เก็บตังค์แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระบบห้องอาหารเราไปทานอาหารโรงแรมก็จะมีระบบมาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของ พวกอย่างเช่น back office อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องรายได้มันต้องโยนไปตอนกลางคืนเนี่ย close day เสร็จใช่ไหมฮะ
อืม
สรุปยอดรายได้ไปเข้าบัญชี
ค่ะ
ลูกหนี้เจ้าหนี้อย่างเงี้ยฮะแล้วก็เข้าเรื่องของไอ้ GL แยกประเภทงบออกมาเลย
ค่ะ
แล้วก็ถึงระบบสินค้าคงคลังอะไรพวกนี้เป็นระบบใหญ่เลยครับผมจ้ะ
โอ้ เหรอ
ถ้าเรียกไปก็เรียกว่า ERP ก็ได้ถ้าเกิดเป็นพวกถ้าเป็นโรงงานคือ ERP แต่ของเราก็คือ
ค่ะ
ERP สำหรับโรงแรมก็คือ Hotel Management System
เฉพาะด้านทางด้านโรงแรมเลย
ถูกต้องครับผม
อ๋อเหรอโอ
ใช่ครับผม้ ระบบเป็นซับซ้อนเหมือนกันนะโรงแรมมันมีอะไรเยอะแยะเลยครับผมรองรับใช่ครับ
ค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะเป็นเรื่องราวของธุรกิจบริการนะคะ
ใช่ค่ะใช่ครับ
ทั้งเรื่องคน
ครับ
เรื่องเขาเรียกบริการ
ครับผมบริการเรื่องใหญ่ของเขาแต่การบริหารใช่ฮะการบริหารก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันสำหรับโรงแรมนะครับผมเราก็ต้องไปช่วยถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ทำมือตายเลยนะฮะ
และ maintenance อืมอืม ค่ะ เออ
สมมุติว่าเราบอกว่าใครโทรมาถามว่าห้องวันนี้ว่างกี่ห้องจะจองเงี้ย
ค่ะ
โอ้โหมันจะไปดูตรงไหนถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนต้องขึ้นบอร์ด
เออเออใช่ใช่
เป็นบอร์ดเป็นแล้วบอกว่าอันนี้หักไปแล้วหนึ่งห้องเหลืออีกสองห้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ เออ
ใช่ฮะจะไม่ต้องมีฮะโรงแรมสักประมาณ3ดาวขึ้นเนี่ยนะครับไม่มีโรงแรมไหนที่เปิดวันนี้นะฮะเราไม่มีคอมพิวเตอร์นะฮะไม่มีระบบไม่มี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไม่นับ Excel นะหมายถึงมี System จริงๆเนี่ยมันต้องมีเพราะงั้นเขาก็อยู่ยากมากครับผม
ค่ะ โอ้นั่นคือธุรกิจของ
ใช่ครับ
Coleman นะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วจริงๆแล้วทำมานานหรือยังคะตัวธุรกิจดั้งเดิมอะ
ทำมาตั้งแต่ปี 2003แล้วครับผม ใช่ครับผม
2003 ดั้งเดิมมาเลยเหรอคะเรื่องซอฟต์แวร์
ครับจริงๆแล้วส่วนตัวนะทำโรงแรมมาก่อน
อ้าวอ๋อรู้
คือคนที่ทำซอฟต์แวร์ได้เนี่ยเราต้องทำธุรกิจนั้นมาก่อน
เออ อา
เพราะถ้าเกิดเราแค่เขียนโปรแกรมได้แล้วเราพยายามไปฟังชาวบ้านเรามาเขียนตามเนี่ยยังไงก็รู้ไม่ได้จริงอะฮะแล้วมันจะไม่ค่อยตรง อันนี้ของเราเนี่ยเราโชคดีคือโดยทำโรงแรมมาก่อน เคยอยู่10
อ๋อ
ปีฮะอยู่ Ambassador Hilton Oriental อย่างเงี้ยฮะอันนั้นคือโรงแรมระดับชั้นดีนะครับผม
อืม คือคุณสมบูรณ์เคยไปทำธุรกิจของโรงแรมเป็นทางด้านอ๋อ
เป็นไอทีเลยฮะเป็นหัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์เขาเลย ก็คืออยู่คลุกคลีกับวงการไอทีของโรงแรมเนี่ยครับผมเป็นหัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์ดั้งเดิมมาเลยเพราะฉะนั้นความรู้เรื่องงานโรงแรมแล้วงานไอทีเนี่ยหรือเป็นซอฟต์แวร์ที่ข้องกับโรงแรมเนี่ยเราจะคุ้นเคยมาตั้งแต่10
เออๆตั้งแต่ดั้งเดิมเลย อา
ปีแล้ว
อืม
แล้ววันหนึ่งเราเคยทำซอฟต์แวร์ให้ต่างประเทศนะฮะเราเคยเอาซอฟต์แวร์จาก
ค่ะ เขามาจ้างเหรอคะ
เขามาขายตัวอย่างในเมืองไทย
อ๋อขยายตลาด
ขยายตลาด แล้วเขาก็ต้องการที่จะเอาคนไปดูแล
ค่ะ
ผมก็ออกจากโอเรียนเต็ลแล้วไปอยู่ให้ทำงานให้เขาเป็น MD ให้นะครับผม
อ๋อของโรงแรมนี้
เป็นไม่ฮะเป็นบริษัทซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ฝรั่ง
ฝรั่ง ซึ่งต้องการจะสร้างระบบต้องจะเอาระบบของเขามาขายในประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนั้นเขาดังที่ยุโรปมากอะฮะ นะคะอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะๆ
ก็เขาก็ตอนนั้นเขามีลูกค้าอยู่ประมาณ800โรงแรมที่ยุโรปเขาอยากจะมาที่เอเชีย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้เจอกันผมก็เลยลาออกจากโอเรียนเต็ลนะฮะจากไอทีนะครับ
ซอฟต์แวร์ของ
มา
ไอทีของ Oriental
โรงแรมมาเป็นบริษัทมาทำบริษัทนี้แหละฮะเป็น MD
บุกเบิกในเอเชียเลย
ในเอเชียเลยนะฮะซึ่งบริษัทนี้ก็คือเขาดังก็คือเขาเขียนโปรแกรมได้เก่งนะฮะ
อ๋อ ค่ะๆ
แล้วก็เป็น PC base สมัยก่อนที่
ค่ะๆ PC ค่ะ
ปี 91จะเป็น PC ไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำตลาดให้เขานะผมเป็น MD ให้เขาอยู่นะฮะแล้วก็มาทำตลาดให้เขาอยู่ช่วงหนึ่งสัก5-6 ปีนะครับจนกระทั่งเราเห็นว่าประสบการณ์เรามีหมดแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถึงวันหนึ่งเราก็คิดว่าเราจะทำเองได้เราก็มาสร้างโคเมนชี่ครับผม
อืม
ใช่ครับ
ก็ได้ประสบการณ์ทั้งบริหารโรงแรมดังๆในเมืองไทยแล้วก็
ใช่
ไปทำงานไอทีให้กับระบบที่เมืองนอกมาแล้วเอามาคลอดเป็นของตัวเองคือ Comanche
ถูกต้องเรียกอย่างนี้ก็ได้ครับผม
อ๋อ
นะฮะจริงๆแล้วไอเดียที่ทำตอนนั้นเนี่ยถามว่าเราคิดว่าถึงจุดหนึ่งทำโรงแรมมานานๆเรารู้ว่าซอฟต์แวร์เมืองนอกดีๆก็ทำกันยังไงเนี่ยเราว่าคนไทยก็น่าจะทำได้
ค่ะ ค่ะ
ตอนจิตคิดง่ายๆนะคิดแค่ว่าเฮ้ยถ้าเรามีซอฟต์แวร์ดีๆ แล้วก็ให้โรงแรมดีๆใช้เนี่ยนะโดยไม่ต้องเสียเงินให้เมืองนอกเนี่ย
ค่ะ
ก็พอแล้วคิดแค่ตรงนี้ฮะเป็นทางเลือกอันนี้คือที่มาของโกเมนชี่มีโลโก้ของม้าหัวคนนี่แหละครับผม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก็คือโกเมนชี่คือเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งต้องการรักษาดินแดนของเขา
อาความหมายของชื่อ
เป็นเผ่าอินเดียแดงเผ่า ใช่ก็คือเหมือนที่อเมริกาไหมฮะเขาก็ต้องการจะดูแลพื้นที่ของเขาเราก็ต้องการดูแลคนไทยไม่อยากจะเสียเงินไปซื้อของฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยพยายามเปรียบเทียบแนวนั้นนะครับผม
อ๋อเลยตั้งเป็นชื่อ Comanche International
ชื่อโคเมนชี่แล้วมันเป็นสะท้อน character เรา
อะฮะ
คือเราเป็นพวก fighter พวก move เร็วพวก aggressive พวก พลังงานสูงอะไรเงี้ยนะฮะมันก็เลย
Dynamic
dynamic มากก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะ
<chuckles> เคลื่อนไหวไปตลอด
กับตัวเองไงครับผม
อ๋อเหรอก็คือตั้งเองอะไรเองทำมาเองเอาความรู้มาทำเลย
ค่ะ ใช่ฮะ ใช่เลยค่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อเหรอแล้วคุณสมบูรณ์เองจริงๆแล้วก็มีความประสบการณ์ทางด้านไอทีแล้วก็เป็นคนที่จบไอทีมาโดย
ไม่ได้ตรงนะฮะแต่จบบริหารธุรกิจแต่
บริหารด้วย
ผมทำด้านธุรกิจนี่จริงๆเอามาใช้ตอนนี้ เรื่องไอทีเนี่ยใช้ตอนนู้นแต่ตอนนี้บริหารธุรกิจล้วนๆนะ
อันนั้นปฏิบัติเราเอามาบริหาร
จ้ะ ใช่เพราะเราทำบริษัทเนี่ยเรียนบริหารมานี่ช่วยได้เยอะเลยฮะ
ค่ะ อ๋อ
ทำธุรกิจพวกนี้ต้องเรียนบริหารธุรกิจมาได้เปรียบ
อ๋อ
แต่ผมได้เปรียบอย่างหนึ่งคือโปรแกรมเมอร์เก่งๆอ่ะเยอะแต่บ้านเราเนี่ยบางทีก็เขียนเก่งแต่เขาไม่รู้เขียนอะไรเพราะมันอยู่ในสายไม่ได้อยู่สายธุรกิจนั้น
อืมอืม อ่าฮะ
แต่เราจะ diverse เราจะข้ามคืออยู่ธุรกิจนั้นมานานก่อนแล้วเป็นไอทีมานานๆ
ค่ะ ค่ะ
เราค่อยมาทำโปรแกรม
อืม
มันจะทำได้ตรงกว่า
โอ
ครับผม้
ดีดีนะเนี่ยก็เป็นแนวทางให้ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ไม่ใช่แล้วฮะตอนนี้เป็น SME แก่แล้วมั้ง
SME แก่แล้ว
<laughs> อยู่มานานแล้วครับผม
มา up มาสตาร์ทมาตั้งแต่ 20 ปีใช่ไหม 2003
มาตั้งนานแล้วใช่ฮะ 2003จ้ะ
แล้วก็มา2016 10 10 10
จ้ะ 13 14 ปีได้ใช่ครับผม
13ปี อ๋อเราเริ่มมาตั้งแต่10ปีที่แล้วอ๋อ
ถูกครับผมเราได้เป็น SME แล้วฮะไม่ใช่สตาร์ทอัพแล้วครับผม
เออเราผ่านตรงนั้นมาแล้วนะฮะ
จ้ะใช่ฮะ
มาเป็น SME นะคะก็เอาบริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาดเพราะอะไรคะ
ต้องครับ ครับ ก็จริงๆมีคนถามเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
คือถ้าผมทำเฉพาะโรงแรมเฉยๆนะฮะ
ค่ะ
เรียนตรงๆว่าผมอาจจะไม่คือมันมี organic growth คือมันมีอัตราการเติบโตของมันเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วจากสถิติที่คุณดูตัวเลขมาเนี่ยมันก็ไปด้วยสถานะที่ดีนะฮะแต่เราพบว่าเราต้องการ
ค่ะ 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 อืม
inorganic ก็แล้วเราต้องการเป็น inorganic growth แปลว่า คือเรารู้จัก tourism ดี เพลิน tourism เนี่ยมันจะมี tourism แปลว่าอะไรนะฮะก็คือท่องเที่ยวทั้งวงจร ถ้าเรามองกลับไปก็เหมือนนักท่องเที่ยวใช่ไหมฮะหนึ่งคนเนี่ยสัมผัสอะไรบ้างฮะจองตั๋วเครื่องบิน
ค่ะ
จองโรงแรม
ค่ะ
มาพักโรงแรม
อ่า
ไปทานอาหารห้องอาหาร
อ่า
ไปใช้บริการสปาไปใช้กอล์ฟกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยวงจรเขาอยู่แค่นี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ วงจรใช่ไหม
ทีนี้เห็นว่า part ใหญ่ที่สุดในคือ hotel
อืม
ซึ่งเราเป็นเทคโนโลยีตรงนั้นอยู่เราเป็นผู้นำอยู่ เราคิดว่าถึงวันนี้เราน่าจะขยายออกไปทำทั้งระบบได้
อืม
ไม่ใช่เฉพาะโรงแรมอย่างเดียว
ค่ะ
เราต้องการจะเป็นเทคโนโลยี management system ให้กับทุกๆอันเลยนะฮะที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับผมให้เป็นวงจรของมันหนึ่งอัน
อืม อ่า ค่ะ
เราก็เรียกว่างานนี้เป็นงานใหญ่ แบบนี้ต้องใช้เงินทุน
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเราจะมานั่งพัฒนาแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาเป็น10 ปี เราเข้ามาลงทุนดีกว่า เพื่อเราจะได้มีเงินใช้เงินส่วนมากที่คิดไว้นะครับผมใน
ค่ะ
planning เนี่ยนะฮะภายใน 3 ปีเนี่ยเราจะเอาเงินตรงนี้ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับที่ได้มาจากการระดมทุนเนี่ยนะครับ ไปขยายกิจการ ไปอาจจะไปเป็น MA กับชาวบ้านเขาไปเป็น JV เป็น partner คือเราไปหาซอฟต์แวร์ต่างๆที่เขาเก่งอยู่แล้วในแต่ละเรื่องที่เมื่อกี้นะครับ
ค่ะไปลงทุน
เราพยายามจะมา combine กัน อาจจะลงทุนหลายรูปแบบครับอาจจะถือหุ้นบางส่วน
ค่ะ
อาจจะเป็น dealer กันอาจจะเป็น partner กันยังไงก็ได้นะครับเพื่อให้เกิด
ค่ะ
umbrella ใหญ่อาณาจักรใหญ่ๆนี่คือ
อืม
Tourism Technology นี่คือสิ่งที่คอมมิชชั่นต้องการจะเป็นนะครับผม
ค่ะ โอ้โอ้
แล้วก็2เนี่ยส่วนที่2เนี่ยคือการเอาเงินส่วนหนึ่งนะฮะไปใช้ขยายตลาดต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้เรามี 11 18 ประเทศแล้ว มี dealer อยู่
ฮะ
7 ประเทศ เราอยากจะมี dealer ทุกประเทศนะครับผม เราก็ต้องใช้พลังงานต้องใช้ต้นทุนพอสมควรในการจะไปเสาะหา dealer ต่างๆ เราก็จะกลับไปบูมในส่วนการขยายตลาดต่างประเทศได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และส่วนที่ 3 ก็คือใช้เงินหมุนเวียนภายใน
ค่ะ
เราไม่ได้ใช้เงินในการไปจ่ายค่าหนี้สินอะไรทั้งสิ้น เพราะเราไม่มีหนี้นะหนี้เราน้อยฮะ DE 0.3 นะครับผม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่หนี้สินนะฮะจริงๆแล้วมันคือเป็นเงินค่ามัดจำจากลูกค้ามากกว่า แต่บัญชีมันต้องลงเป็นเจ้าหนี้นะครับผมก็เลยมองเป็นเจ้าหนี้ไป
ค่ะ ค่ะอ๋อเป็นค่าใช้จ่าย
ครับเพราะฉะนั้นเงินก็จะคือหนักไปทางการ develop เครือข่ายใหม่ๆ
ค่ะ
ที่เราต้องลงทุนไปเนี่ยนะครับผม
อืมก็ได้มารอบนี้จำนวนเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ ก็ 34 ล้านหุ้นที่ 7.8 นะครับผม
7.8
7.8 บาท ราคา IPO นะครับผม
อืม จำนวนหุ้นที่ออกมาก็ประมาณ
34 ล้านหุ้น
34ล้านหุ้นนะคะ
ครับก็ตกประมาณ 200 กว่าล้านนะฮะ250 กว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับผม
ค่ะเอ๊ะต้นทุนจริงๆมันอยู่ตรงไหนนะที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ต้นทุนจริง ๆ มันอยู่ที่คนเลยของผมเนี่ยโชคดีอย่าง คือคนล้วนๆเนี่ยเลยฮะเพราะว่า
ค่าใช้จ่ายคน ค่ะ
มันไม่ใช่เราไม่ได้ทำฮาร์ดแวร์เราไม่ได้ผลิต เราไม่มีโรงงานผลิต เราไม่มีสต็อกสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้จักการ
ค่ะค่ะ
สร้างโรงงานแล้วไปซื้อที่ดินอะไรเงี้ยเราไม่มีลักษณะอย่างนั้น
เออมีแต่
มีเรื่องคนอย่างเดียวฮะครับก็คือหนักๆตอนแรกเนี่ยคือเรา
ครีเอทีฟคน
develop ให้คนมานั่งเขียนโปรแกรมนะครับผมคือผมแบบส่วนมากผมเป็นคนดีไซน์
ค่ะ โอ้
แล้วก็มี
คิดแล้วมีคนมาทำให้
จ้ะแล้วเพราะว่าเรามาจากสายโรงแรมโดยตรงอยู่แล้ว
อ่าเนี่ย
แล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยตอนอยู่โรงแรมก็เป็นโปรแกรมเมอร์ด้วย
มันต้องมี โอ้โหอ่ะ
คือตอนโรงแรม Ambassador เนี่ยผมเป็นโปรแกรมเมอร์นะ <laughs> ตอนนั้น
ค่ะโอ้ทำเองเลย
ทำเองหมด ก็เลยจุดนั้นก็คือว่าตอนแรกๆเนี่ยมันจะใช้คนในการลงทุนพอสมควร
ค่ะ
แต่พอมันพัฒนามาเสร็จเนี่ย
อ่า
อันนี้มันลงทุนต่ำแล้วฮะมัน cap ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะไอ้เขาเรียกว่าต้นทุนตรงนี้เรา cap ไปเรียบร้อย
ค่ะ
คือกระจายเป็นรายจ่ายหมดแล้ว
ค่ะ อืม
ที่เหลือเนี่ยต้นทุนตรงนี้จะไม่เยอะแล้วต้นทุนจะไม่เยอะแล้ว
เป็นรายได้เออ
จะมีแต่ค่าพนักงาน
ค่ะ
maintain แล้วก็สร้างเวอร์ชันใหม่ๆ หรือสร้าง feature function ใหม่ๆเข้าไป
ค่ะ
ซึ่งต้นทุนมันจะน้อยลงไปเยอะเห็นว่ากำไรขั้นต้นเราสูงเพราะว่ามันไม่ได้มีต้น่ทุนเรื่องหนักๆครับผม
ใช อืมแปลกเนาะ
ไม่ได้ไปทำโรงงานไม่ได้ไปซื้อฮาร์ดแวร์ไม่ได้ไปอะไร
โอ้โห
แล้วยิ่งเราที่ต้องการไปต่างประเทศมากๆเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันเหมือนกับเราไปประเทศหนึ่งประเทศเนี่ยเราจะจ้าง
ค่ะค่ะ
dealer เนี่ยตั้ง dealer ใช่ไหมครับถ้าเขาขายได้เนี่ย เราก็ได้ค่า license เราไม่ได้ไปติดตั้งเองไม่ต้องไปขายเอง แสดงว่ายิ่งขายมาก มันก็ยิ่งได้แบบ margin ยิ่งดีอะครับผมมันเหมือน
ระบบเราเผยแพร่ไปเยอะมันก็
ผมซื้อ Microsoft Office ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่
ซื้อต่อซื้อราคาเท่าไหร่10,000กว่าบาทสมมตินะฮะ
ค่ะ
Microsoft ได้ไป10,000 ท่านนี้ซื้อเขาได้อีก10,000เขาไม่ต้นทุนไม่เพิ่มเท่าไหร่นะครับผม
ค่ะ อืม
เนี่ยมันคล้ายๆกันอย่างนั้นครับผม
โอ
ใช่ฮะเพ้ราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามจะเน้นตลาดต่างประเทศให้มากขึ้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันมีลดความเสี่ยงด้วยฮะเราอยากจะเห็น
ค่ะ
revenue ของต่างประเทศในประเทศเนี่ยให้มันต่างประเทศมันมากขึ้นมากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยง
ค่ะค่ะ
ในแง่ที่ว่าถ้าเกิดประเทศไทยเกิดธุรกิจชะลอต่างประเทศเราก็มี
ชะลออ่า
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราไปแต่ข้อดีที่เราทำได้คือว่าการอยู่อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ที่เป็นโรงแรมกับท่องเที่ยวเนี่ย
อ่า
ข้อดีคืออุตสาหกรรมนี้มันทำทั่วโลกได้
อืม
มันไม่จำเป็นอยู่ในเมืองไทยและจริงๆตรงข้ามเนี่ยเมืองไทยเนี่ยเก่งกว่าชาวบ้าน
ค่ะ
คือ information ตรงนี้เรียกว่า know how เขาเนี่ยเก่ง
ค่ะ
เวลาเราผลิตซอฟต์แวร์ตรงนี้ได้เนี่ย ไปขายชาวบ้านเนี่ยส่วนมากเขาจะชอบนะครับผม ครับผม
อ๋อเพราะว่าบ้านเรามันเป็นเรื่องราวของการท่องเที่ยวพื้นเขาเรียก
ใช่ฮะ พื้นฐานอ่ะเขามาสูงเลย
พื้นฐาน ของบ้านเราเนาะอืม
ครับผมว่า the best tourism การท่องเที่ยวดีที่สุดในประเทศไทยเนี่ยในเอเชียเนี่ยนะฮะผมว่าประเทศไทยอะฮะผมว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยเก่งมาก
อ่ะ โอ้ถ้าจับได้อย่างเงี้ยเจ๋งเลยนะฮะ
ก็พี่ลองคิดดูนะฮะ ประเทศไทยเมื่อก่อนนะฮะจะมีแค่สองเกาะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนะครับก็จะโปรโมทเฉพาะเกาะสมุยกับเกาะภูเก็ต
ภูเก็ตค่ะ
แล้วดังมากๆเลยขนาดชาวบ้านเขามีมากกว่าเราเยอะนะเขายังไม่รู้วิธีการทำให้เท่ากับการท่องเที่ยวประเทศไทยทำผมว่าของเราเก่งนะครับผม
เออ อ่ะ โอ้ยคุณสมบูรณ์ฉายภาพทำให้ฉันเห็นความตื่นตาตื่นใจของ
ฮะ ครับผม
ตัวพื้นฐานประเทศแล้วก็ตัว
ครับ
เขาเรียกเทคโนโลยีที่จะต่อยอดกันนะฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วกำไรของตัวโคแมนชี่เองนะคะ
ครับ
เป็นยังไงที่ผ่านมาสะสมยังไงคะ
ก็ของเราก็ organic growth มาก็มีพอสมควรนะฮะ ถ้า net profit เราถ้าเทียบกับเอา
ค่ะ
revenue ก่อนแล้วกันเนาะฮะเอา 3ปีผ่านไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ย้อนไปสัก3ปีไป13เนี่ย13 14 15แล้วกันนะฮะ
อืม 2,000
13ก็ประมาณสัก50กว่าล้าน50 53ล้านอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วพอ14ก็ประมาณสัก60กว่าล้าน 64นะครับแล้วพอปี15สิ้นปีที่แล้วนะฮะก็ประมาณ 101ล้าน
ค่ะเออ ค่ะค่ะ
มันก็เป็นการโตไปที่ระดับ30กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตามของโกรธการท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่าคะ
ก็มีส่วนต้องยอมรับมีส่วนด้วย
อืม
แล้วก็ถ้ากำไรเมื่อกี้ที่พูดถึงขั้นต้นนะฮะก็เฉลี่ยมา 6 6-70%นะครับผม
ค่ะค่ะที่ย้อนหลังอืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เป็นกำไรในลักษณะของไอ้ net profit นะฮะ
ค่ะ
ก็ปี 13 ก็ประมาณ 2013 ประมาณ 9 ล้านกว่าบาท แล้วก็มา 13 ล้าน แล้วก็มา 27 ล้านนะครับผมปีที่แล้ว
อืม
มันก็ไปทางนี้ครับผม
2015 2016ครึ่งปีที่ผ่านมา
อ๋อครึ่งปีนี้ใช่ไหมฮะถ้าครึ่งปีนี้เนี่ยเรารายได้
ค่ะ
50 กว่าล้านแล้วฮะแล้วกำไรก็
โอ้
15 ล้าน 15.7 อะไรเงี้ยครับผม 15.1 เงี้ย
สิ้นปีคงจะ
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผมนะฮะคือมันอาจจะไม่เป็น
อ๋อ
ratio ขนาดนี้แต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดนะครับผม
อืมอืมอืม
ใช่แต่ว่า growth rate แล้วก็เป็นอัตราที่ค่อนข้างจะโอเค
ค่ะถือว่าแบบน่าสนใจมากเลยนะที่แบบปึ้งปึ้ง
ครับผม ครับ
double ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
ครับผมครับผม
เหรอจะทำได้ตลอดไหมเนี่ย็
ก จริงๆที่เรียนนะฮะเราอยากจะเป็น growth stock นะฮะเราอยากจะเห็น
ค่ะค่ะ
อัตราการเติบโตของเราเป็นอัตราส่วนที่ดีก็แล้วกันนะครับผมพยายามจะ maintain ดีที่สุดนะครับผม
อ่าฮะ
ใช่ฮะ
อืมค่ะอ๋อก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะ
ครับ ผมอยากเห็น inorganic growth ด้วยคือ growth ที่เป็นลักษณะของ
ค่ะ
organic growth เนี่ยเราพยายามทำให้ดีที่สุด
อ่า ค่ะค่ะ
inorganic นี่บางทีก็ต้องก็พูดไปได้นะฮะบางทีมันก็แล้วแต่ว่าเรา
ใช่
joint venture กับใครบ้าง
จังหวะ อืม
เรามีบริษัทไหนที่มาจอยกับเราบ้าง เพราะว่าบริษัทที่เราพยายามจะไปลงทุนเพิ่มเนี่ยนะครับเขาควรจะมี
ค่ะ
IP ของตัวเอง คือเขาไม่ใช่บริษัทใหม่ๆเขาจะบริษัทที่มีความ
ค่ะ
firm และ มีรายได้พอสมควร มีกำไรพอสมควร นี่คือสิ่งที่เรามองไว้ แล้วก็มีทรัพย์สินทางปัญญาของเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ใช่ซื้อมาขายไปหรือว่าขายฮาร์ดแวร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ที่
อยากครับ
ผ่านมาเราจอยกับใครยังคะ
ยังอ๋อมี MSL
อ่า
MSL นี่ปีที่แล้วเนี่ยเรามีอยู่เจ้าหนึ่งเหตุผลที่ต้องจอยเขาเนี่ยเขา
ค่ะ
MSL เขามีความเก่งสองด้านนะฮะ
ค่ะ
ด้านหนึ่งเราพบว่าเขาทำโปรเจกต์ใหญ่ๆได้เก่งรับงานใหญ่ๆที่
อ่า ของไทยเราเนี่ย
ของไทยของอย่างการบินไทยอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
หรือแบงก์ชาติบางงานเนี่ยเขาก็ไปรับงานใหญ่ๆมา
อืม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 ค่ะ
แต่อีกขาเนี่ยเขาเก่งมากคือเรื่องเทคโนโลยี Big Data
แล้วไปจอยกับเขาสัดส่วนยังไงคะ
สัดส่วนก็คือว่ามีการ swap share กันนะครับผมคือเราไปถือหุ้นเขา100% แล้วผู้ถือหุ้นบางส่วนเขามาถือแชร์ใน
ค่ะ ค่ะ
Comanche บางส่วนนะครับผม
อื
คราวนี้ที่เราสนใจ
ม
MSL ว่าเขามีเทคโนโลยี Big Data
ค่ะ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทุกคนก็พูดถึงกันตอนนี้ฮะ
ค่ะ
นะครับผมเอามาวิเคราะห์ข้อมูลครับผม
แล้ว อ๋อแล้วสิ่งที่เราต้องการต่อจากนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้ไปใช่ไหมฮะคือก็คงต้อง
ค่ะ
move เดินหน้าไปสู่เทคโนโลยีของ tourism ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ก็โดยการไปเริ่มก็คือไป merge หรือไปMA ไปจอยกับบริษัทต่างๆที่อยากจะเป็นแบบได้ทุกรูปแบบเลยฮะต้องคุยกัน
ที่อยากได้ MA แบบไหนคะ เช่น
ก็อาจจะเป็นลงทุนบ้างบางส่วนลงทุนทั้งหมด
ค่ะ
หรือว่ามาเป็น partner กันมาแชร์ swap อะไรก็ต้องมาคุยกันเป็นรายๆไป
แล้วนั้นเป็นบริษัททางด้านซอฟต์แวร์หรือว่า
ต้องเป็นซอฟต์แวร์เลยต้องเป็นซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องท่องเที่ยว
เราเยอะไหมในเมืองไทยอะ
ผมว่ามีนะมีหลายท่านเหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้คง
เช่น ที่ดังๆพวกไหนบ้างดิฉันไม่ได้อยู่ในวงการ
ดังๆนี่ เอาฮะมีผมว่ามีคนเก่งๆอยู่หลายๆเรื่อง
อ๋อเหรอ
จ้ะแต่ว่าเผอิญก็ไม่ได้จำเป็นว่าประเทศไทยนะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดเราหาไม่ได้จริงๆเราอาจจะมองประเทศใกล้เคียงนี่เขามีเทคโนโลยีดีๆก็ได้นะฮะอันนี้ไม่แน่ก็ต้องแล้วแต่
อ๋อ แล้วซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ที่สุดทางด้านท่องเที่ยวเมืองไทยใครคะ
ผมว่าโรงแรมนะฮะใหญ่สุดฮะผมว่าโคเมนชี่นะฮะใหญ่สุด
อ๋อคือกลุ่มของโคเมนชี่เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าโรงแรมเนี่ยคือส่วนที่ใหญ่สุดของการท่องเที่ยวแล้วครับผม
อ๋อณตอนนี้นะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีส่วนสปาส่วนกอล์ฟส่วนห้องอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืม แล้วที่เคยได้ยินพวกเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจองโรงแรมใหญ่ๆของโลกอะ
ครับ
ที่เขามาอยู่ในเมืองไทย
ค่ะ
ตอนนี้พวกนี้เป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวเนื่องกับเราไหม
อันนี้มันจองอย่างเดียวฮะ เกี่ยวกันตอนที่ว่าเขาอยู่ข้างบนเขาจองอย่างเดียวแต่เราเป็นระบบ managing system ทั้งหมดของโรงแรม
ต้องผ่านเราไหมแต่ละโรงแรม
ก็ต้องผ่านสมมติว่าเรามีการจองมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ข้อมูลในการจองเนี่ยจะวิ่งผ่านเข้ามาจากระบบอื่นนะครับวิ่งเข้ามาหาเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ โรงแรมก็ไม่ต้องคีย์ข้อมูลใหม่ เขาก็บันทึกลงไปในระบบเลยว่าห้องนี้ถูกจองแล้ว
ค่ะ อื
อะไรอย่างเงี้ยครับผมมีการเชื่อมโยงกันอยู่
ม อ๋อ
ใช่ครับแต่ของเขาเนี่ยจะเน้นเรื่องการจองอย่างเดียวของเราจะเน้นการบริหารทั้งระบบเลย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะก็เหมือนพวกโปรแกรมบัญชีป่ะที่พูดถึง
ครับผม บัญชีก็เรื่องบัญชีอย่างเดียวใช่แต่ของเรามันมากกว่านั้น คือบัญชีนี่คือด้านบัญชีอย่างเดียวใช่ไหมของเราในบัญชีด้วยแน่นอนนะฮะด้านหลังแต่ด้านหน้าจะมีเรื่อง
อ๋อ ค่ะค่ะ อืมอืม
front เรื่อง back เรื่อง
ค่ะ
front เรื่อง check in check out จองห้องพักอะไรพวกนี้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะราคา7.88ใช่ไหมคะ
7.80หมายถึงตัว
7.80
ราคาที่ใช่ฮะ
จอง
7.80 จองไปหมดแล้วนะฮะ 234
ค่ะจอง ค่ะ
ครับอันนี้รู้สึกตอบรับดีเห็นทาง
ค่ะค่ะ
FA เขาบอกว่าขายเกลี้ยงกันเนี่ยก็ให้ข่าวอย่างนั้นอยู่ครับผม
อืม เป็นราคาที่ดีไหมเมื่อเทียบ
คือผมคิดว่าเป็นราคาผมว่าน่าจะเป็นราคาที่น่าสนใจมากกว่า
อยู่ในกลุ่ม MAI อืม
ดีไม่ดีคือเราต้องก็พูดยากนะแต่ดีแบบมุมไหนน่าสนใจในแง่ที่มันเป็นราคาที่เราไม่ได้คือโลกของคือ pricing แบบเนี้ยของเราแค่มอง back เข้าไป ที่กำไร 12 เดือนที่ผ่านมา
ค่ะค่ะ
แล้วก็คิด value ของ PE กับตลาดคือเราจะเทียบกับใครตรงๆในตลาดไม่ได้จริงๆ
เทียบ ค่ะต้อง
เพราะตลาดเราเนี่ยส่วนมากเขา เขาไม่ได้ทำซอฟต์แวร์เป๊ะๆแบบเราเขาก็จะทำฮาร์ดแวร์บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อ่า อ่า Data อะไรก็ว่าไป
ใช่ของเราเนี่ยมันก็เลยหาตัวเปรียบเทียบเลยลำบากเราคิดว่าตรงนี้ผมว่าน่าจะเหมาะสมและอย่างเรายังไม่ได้พูดถึงการ
อ๋อ
growth เลยนะครับ PE ตัวนี้
อืม
ราคานี่มาจากการแค่คิดย้อนหลังของกำไร 12 เดือนกับ PE ที่น่าจะเป็นไปได้ในตลาด
อ๋อ
MAI ตอนนี้นั่นเองครับผม
ค่ะอ๋อเทียบตรงนั้นเองนะคะ
ใช่ครับผมเราก็คิดว่าน่าจะน่าสนใจแต่คงจะบอกไม่ได้ว่าสูงหรือแพงนะครับผม
ค่ะ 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 แล้วของหุ้นที่เอามากระจายคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของหุ้นทั้งหมดนะคะ
20 25 กว่าๆฮะ
ตามกฎ
จะตามกฎเลยฮะต้องตาม
แล้วที่เหลืออีก 75ล่ะคะ
ก็แบ่งเป็น2กลุ่มผมก็คุณพิชัยนะผมก็จะมีประมาณ38พิชัย 36อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ทั้ง75นี้มีเขาเรียกติด silent period หรือว่า
ก็มีฮะมีทางปกติครับตามกฎเกณฑ์ของเขาอะฮะประมาณสัก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ทั้ง 7 50ที่เหลือ20ก็ยังสามารถเทรดได้
ก็ยังมีสิทธิ์ทำได้เพราะว่าตามกฎเขาจะล็อกไว้ประมาณ
อ๋อ
55
free float
หมายถึงว่าตัวล็อกที่ห้าม
ห้ามใส่ขาย
ช่วยเป็น silent นะครับผมต้อง 55 ใช่ครับ
ค่ะช่วง silent แล้วก็ที่เหลือก็สามารถเทรดได้ปกติ
ก็มีเป็นไปได้ฮะแต่เราคงเน้นไปตรง 25% นั่นแหละครับผม
อ่า ค่ะ คนที่ lead ก็คือบริษัท
Trinity ครับผม
Trinity เนาะ
ใช่ครับผม
ก็จะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่จะไม่สร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนนะคะ
พยายามเต็มที่เลยพยายามเต็มที่ฮะเรามาด้วยเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วก็เรานวัตกรรมแท้ๆ
เนาะ ค่ะค่ะได้ อ่ะก็น่าสนใจนะ
คือสายนวัตกรรมเลยครับผม
สายพัฒนาการ
สายนวัตกรรมเลยฮะ
อ๋อแล้วคุณสมบูรณ์เองจริงเคย เทรดหุ้นอะไรกับเขาไหมคะในวง
ผมไม่ค่อยเล่นนะฮะจริงๆแล้วก็มีพอร์ต
ค่ะ
เล่นให้พอรู้จักนิดหน่อยๆแต่ไม่ใช่เซียนเลยฮะไม่พยายามไม่เล่นหุ้นเลยซ้ำไป
ค่ะ แล้วมีความรู้เรื่องหุ้นไหมล่ะ
น้อยมากฮะน้อยนิดหน่อย
อ๋อแล้ว ทำไมเอาเข้าตลาดได้ล่ะถ้าไม่มี
ก็เราคิดว่าเราแค่รู้ว่าถ้าเข้าไปแล้วระดมทุนอ๋อผมเอาเข้าเองไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ปรึกษาที่ดี
อ๋อ ค่ะค่ะ
เรามี FA Trinity นี่เก่งมากเราก็ใช้เราก็มีเพื่อนอย่างไม่ใช่เลยผู้ร่วมงานนะฮะอย่าง
โอเค ค่ะ ค่ะค่ะ
Deloitte เข้ามา
อ่า
audit เรา
บัญชี
มี Baker McKenzie เป็น lawyer ให้เรา
กฎหมายระดับ
อย่างเงี้ยต้องมีประกอบกัน 4-5 คนนะผมคนเดียวไม่รู้เรื่องเลยครับผมฮะแค่รู้ว่าถ้าเราเข้าไปแล้วได้เงินมาจะทำอะไรต่อแต่วิธีการนี่ต้องฝากฝังทุกท่านที่เขาพูดถึงเมื่อกี้ครับผม
อินเตอร์ <laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วถ้าเมื่ออยู่ในวงคนในวงการตลาดหุ้นแล้วคุณสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
ถ้าสมมตินะ
ครับ
เราก็มาอยู่ตรงนี้ละ
ค่ะ
ถ้าเราจะเลือกลงทุนหุ้นเราจะเลือกลงทุนยังไง
ถ้าต้องเลือกถ้าต้องเลือกเองนะผมอยากได้ที่เป็นนวัตกรรม
ใช่ หุ้นที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม
ที่เกี่ยวกับ แต่ที่เราถนัดไง
แล้วประเทศไทยมีอย่างคะตรงนี้ในตลาด
ก็ที่เรียนไงครับว่าผมว่าน้อยนะส่วนมากในตลาดผมมองเห็นจริงเรื่องที่จุดประสงค์อันนึงนะ
อ่าอย่าง เช่นอะไรที่มีใน
ก็คือเราเห็นบางเจ้าผมไม่ได้ดูยี่ห้อนะ
ไอเน็ตหรือเปล่าหรือใคร
บางยี่ห้อเนี่ยเขาจะหนักไปทางทำเขาเรียก SI System Integrated ก็คือซื้อ
ฮะ ฮะ
ฮาร์ดแวร์มาขาย
ค่ะค่ะ
หรือก็เป็น dealer ของซอฟต์แวร์ยี่ห้ออะไรก็มาขายในเมืองไทย
เช่นเจ้าไหนฮะในวงการ
ก็มีหลายยี่ห้อนะที่
เจ้าไหนยี่ห้อหุ้นอ่ะยี่ห้อหุ้น
ก็ มีอาจจะเป็น
AIT
อาจจะพูดได้นิดหน่อยว่าเขาอยู่มานานอย่างเมโทรอย่างเงี้ยอย่าง MFEC อย่างเงี้ย
อ่ะ คนใน อ๋อคนในวงการ อ๋อเอ็มเฟกเขาอยู่มันนะ
เขาจะเป็นใหญ่เขาจะเป็นทำ SI ใหญ่ๆเลย
อ๋อแล้วซื้อกับเขาไว้ด้วยไหมเอ็มเฟกปันผลเขาดีนะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น เลยฮะไม่ได้เล่นครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้พาดพิงได้อันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆ
อ๋อ อ่ะ อ๋อไม่ไม่นี่คุยในวงการก็อยู่ในวงการแล้วนะคะ
จ้ะค่ะ แต่อันนี้ของผมเนี่ยเราเทียบกับใครไม่ค่อยได้เพราะมันเป็นสายซอฟต์แวร์
ค่ะ
develop ซอฟต์แวร์ไม่ได้อีคอมเมิร์ซไม่ได้อะไรเลย
ไม่อยากให้คนอย่างในวงการแบบคุณสมบูรณ์อะมองภาพในตลาด
ครับ
ว่าเอ๊ะประเทศไทย
ผมยังไม่เห็นเป็นตัวตนแต่จริงๆแล้วผมใจจริงเลยผมอยากจะตัวเองเข้าไปก่อนผมรู้จักคนในวงการซอฟต์แวร์เยอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พบว่า ผมเห็นหลายบริษัทนะมีศักยภาพนะนวัตกรรมอย่างเราเนี่ย
อา ค่ะค่ะ
ก็อยากเห็นว่าเราเข้าไปได้เขาจะเข้าใจวิธีการและทำไงเข้าไปได้
อืม ค่ะ
แล้วถ้าทำ track record ที่ดีมี auditor ที่ดีมีการ
ค่ะ
control ที่ดีมีธรรมาภิบาลที่ดีเนี่ยเข้าไปได้ป่ะผมอยากเห็นสัก
ค่ะ ค่ะ
3-4 ปีอย่างนี้ไปเนี่ยมีสัก 5 เจ้า
อืม
10 เจ้าเนี่ย
อืม
ประเทศไทยอาจจะเป็น IT Hub ก็ได้นะฮะถ้าเกิดมีการลงทุน
อะฝันไปด้วย
ใช่อันนี้คือความตั้งใจเลยครับผมใช่
ค่ะก็จุดประกายเนาะให้กับ
ใช่ฮะ
ทางด้านบริษัทต่างๆทีนี้เองนโยบายรัฐบาล
ครับ ครับ
คาดหวังอะไรกับเขาไหมเรื่อง digital economy อะไรต่าง
คือผมคิดว่า Thailand 4.0 เนี่ยมาถูกทางนะส่วนตัวนะฮะเพราะว่าเราเป็นเกษตรกรรมอุตสาหกรรมการไปนวัตกรรมเนี่ยถูกต้องเลย
ๆค่ะ ค่ะค่ะ อืม
แล้วผมมีความเชื่อว่ามันไม่น่าจะเป็นแค่คำพูดที่แบบลอยๆออกมาผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเขียนโปรแกรมเก่งนวัตกรรมเนี่ยคิดเก่งแต่มันอาจจะหาคนต่อยอดไม่ค่อยได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยตลาดทุนเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่ที่จะมาช่วยนวัตกรรมเนี่ยเป็นไปได้จริง นะฮะเพราะฉะนั้น 4.0 เนี่ยมันไม่ได้แค่นวัตกรรมละมันมีทั้งของ ไอทีเนี่ยมันแน่นอนมันอยู่ backbone ใช่ไหมฮะแต่ระหว่างนั้นมีอุตสาหกรรมหลายตัว8ตัวที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็มีการท่องเที่ยวด้วย แล้วเราก็อยู่ทั้งการท่องเที่ยวและไอทีเราว่าเราน่าจะทำอะไรได้บางอย่างครับผม
ไอที อืม อืมอ่ะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะคุณสมบูรณ์ก็น่าสนใจก็ถือว่าเป็นบริษัทในวงการที่เข้ามาแบบแรงพอสมควรนะ
ครับผม <laughs>
ในตอนนี้ที่สายตาที่นักลงทุนได้มองกัน
ครับผม ครับผม
แล้วก็ราคาหุ้นก็ต้องแรงหรือไม่แรงก็ต้องติดตามกันไปเนาะ
ครับผม
อ่ะแล้วสิ่งสุดท้ายที่ อยากฟังนะฮะว่า คุณสมบูรณ์เองน้อมนำพระราชดำรัสนะฮะของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดช
ครับ
ยังไงคะ
ครับก็มี2เรื่องนะฮะจริงๆแล้วที่ผม
ค่ะ
ศรัทธามาตั้งนานแล้วนะฮะคือ1อยากให้คนไทยใช้ของไทยอันนี้ผมเชื่อว่าท่านตรงที่ท่านน่าจะมีเศรษฐกิจพอเพียงอะไรพวกนี้ไทยใช้ไทยอย่างเดียวนี่ก็ช่วยเศรษฐกิจเป็นมหาศาลแล้วนะครับผม แล้วก็การต่อยอดในการทำงานอันนี้เรื่องใหญ่คือถ้าเลิกทำงานอย่าเราคิดตัวเองเป็นหลัก สำหรับผมนะฮะคิดถ้าเมื่อก่อนก่อนเข้าตลาดนะฮะก็จะคิด ลูกค้าก่อน แล้วก็ลูกน้อง แล้วเราให้ว่ากันจะเอายังไง แต่ตอนนี้ก็จะมีโผล่มา <laughs> ลูกค้าก็ยังอันดับหนึ่งอยู่นะฮะลูกน้องผู้ถือหุ้นแล้วก็ตัวเราถ้าคิดอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็มันก็จะไม่ได้เราถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวใช่ไหมเรามองเห็นมากกว่าเนี่ยแล้วพอคนอื่นมากกว่าเราตัวเราเนี่ยนานๆไปอ่ะเดี๋ยวมันอานิสงส์มันจะมาเอง
อื
ถ้าเกิดเราตัวเองเป็นตัวยึดเมื่อไหร่นะฮะแล้วมองคนอื่นมา
มค่ะ ค่ะ
surrounding เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวนานๆไปมันก็จะอยู่ไม่ได้ยืนนะครับผมเชื่อตรงนี้ครับผม
ค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะคุณสมบูรณ์เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกแบ่งปันแชร์ในเรื่องราวทั้ง
ใช่ครับ ครับ ใช่ฮะ
ผลประโยชน์แล้วก็สิ่งที่จะอยู่ร่วมกันได้ไปด้วยกันโตไปด้วยกันนะฮะ
ถูกต้องครับผม ใช่ครับผม
ก็สำหรับท่านที่ตามหุ้นโคแมนนะฮะโคแมนชี่นั่นเองนะฮะ
ครับ
ก็ต้องรอติดตามกับแนวทางแนวคิดของคุณสมบูรณ์กันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับ ค่ะขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะก็ ติดตามรายการ Business Line and Life นะคะเราก็จะพยายามหาข้อมูลนะคะความรู้ต่างๆเอามาฝากกับนักลงทุนต่อเนื่องในแต่ละครั้งค่ะสำหรับนี้ดิฉันแล้วก็คุณสมบูรณ์นะคะจากด้านบริษัทโคแมนนะคะซึ่งก็เป็นบริษัทน้องใหม่เข้าสู่ในวงการซึ่งต้องเรียกได้ว่าวงการตลาดหุ้นนั่นเองนะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปเพียงแค่นี้กันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ